เดี๋ยว 5 นาที
ครับ ขอถวายความเคารพท่านอาจารย์ทุกรูปขอสวัสดีกับเพื่อนๆนิสิตทุนทุกรูปนะครับขอเจริญพรคณะวิทยากรแล้วก็ผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับกลุ่มเบญจขันธ์นะครับเป็นกลุ่มสุดท้ายได้มานำเสนอก่อน ก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับนักเรียนอ่านหนังสือไม่ออกนะครับซึ่งโรงเรียนพระปริยัติธรรม ก็ได้สอบถามตั้งแต่จังหวัดน่านจังหวัดแพร่และก็เชียงรายนะครับก็คือมีปัญหานี้ เหมือนกันทุกๆจังหวัดนะครับพวกเราก็เลยตัดสินใจ เอาปัญหานี้นะครับก็คือเด็กอ่านหนังสือไม่ออกแล้วก็เป็นปัญหาที่ อีกหลายๆโรงเรียน ประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้นะครับ สาเหตุของ นักเรียนที่อ่านหนังสือไม่ออกหนึ่งก็คือนักเรียนด้านตัวนักเรียนนะครับนักเรียน ไม่ตั้งใจเรียนนะครับอันที่สองก็คือนักเรียนไม่มีพื้นฐานทางการศึกษามาก่อนก็คือ อาจจะเป็นเด็กที่มาจากชนบทหรือว่าบ้านนอกนะครับไม่เคยเรียนหนังสือก็เลย อ่านหนังสือไม่ออกนะครับแล้วก็ข้อที่สามก็คือ ขาดการมีส่วนร่วมระหว่างครูกับนักเรียนก็คือ บางครั้ง ครูอาจจะเห็นนักเรียนว่านักเรียนอ่อนแล้วก็ในห้องมีนักเรียนเยอะนะครับถ้าจะไปตามแต่ละคนว่า ให้อ่านตรงนี้ตรงนี้นะครับก็จะเสียเวลาก็เลยบางครั้งครูก็อาจจะปล่อยปละละเลยนักเรียนที่อ่านไม่ออกก็ผ่านไป ก็เลยทำให้นักเรียนอ่านหนังสือไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้อต่อไปคือนักเรียน ไม่มีแรงจูงใจและความกระตือรือร้นนักเรียนบางคน ขี้เกียจนะครับแล้วก็ ไม่มีความกระตือรือร้นในการเรียนนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือนักเรียนอ่านหนังสือน้อย อันนี้เป็นความจริงนะครับเฉลี่ยแล้วนักเรียนในประเทศไทยอ่านหนังสือ6บรรทัดต่อปีตอนนี้ขึ้นมารู้สึกว่าจะ8บรรทัดนะครับ ก็7บรรทัดนะ ก็เป็นสิ่งที่น่าดีใจนะครับที่เพิ่มขึ้น นะครับทำให้อ่านหนังสือไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็ เป็นกลุ่มเด็กที่มีปัญหากำพร้าบิดามารดาก็คือเด็กบางคนที่มาบวชเรียนในโรงเรียนพระเนี่ยครับส่วนมากจะเป็นเด็กที่ กำพร้าบิดามารดาอยู่กับญาตินะครับอยู่กับตายายบ้างแล้วก็เอาไปบวชอยู่ที่วัดก็ไม่มีใครที่จะ สอนอ่านสอนเขียนสอนทำการบ้านนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือเด็กนักเรียนเนี่ยมาจากหลายชนเผ่าหลายชาติพันธุ์นะครับแล้วก็แต่ละชนชาติพันธุ์เนี่ยมีความแตกต่างทางด้านภาษาและวัฒนธรรม ก็คือเวลามาเรียนร่วมกันเนี่ยบางคนมาจากเผ่าอาคาเผ่าหลายๆเผ่านะครับแล้วก็ชนเผ่าพื้นเมืองด้วย ภาษาที่ใช้ก็นักเรียนบางรูปที่มาเรียนอาจจะไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจภาษาไทยด้วยก็ทำให้ไม่อยากอ่านแล้วก็อ่านหนังสือไม่ได้นะครับแล้วก็ข้อต่อไปก็คือเด็กถูกคัดจากโรงเรียนข้างนอกก็ต้องยอมรับนะครับว่านักเรียนโรงเรียนพระของเราเป็นนักเรียนที่คัดจริงๆนะครับก็คือ สอบติดสอบไม่ติดจากโรงเรียนข้างนอกก็มาบวชบางคนก็ ไม่ เรียนไม่เก่งนะครับก็ให้มาบวชแล้วก็มาเรียนนะครับก็เป็นภาระของครูแล้วก็เป็นภาระของโรงเรียนพระปริยัติธรรมที่ต้องดูแลต่อไปนะครับ แล้วก็ขาดต้นทุนทางการศึกษานี่ก็คือเด็กบางคนยากจนนะครับก็มาบวชนะครับแล้วก็ ข้อสุดท้ายก็คือเด็กมีภูมิคุ้มกันบกพร่องทางด้านสติปัญญาก็คือเด็กบางคน มีเป็นเด็กพิเศษนะครับอ่านหนังสือช้า เรียนรู้ช้าเป็นต้นนะครับแล้วก็ผลที่เกิดขึ้นจากทั้งหมดนะครับที่กล่าวไปก็คือ เมื่อ เหตุที่เกิดขึ้นผลก็คือนักเรียน เรียนไม่ทันเพื่อนก็คืออ่านหนังสือไม่ได้ เวลาเพื่อนทำการบ้านหรือว่าทำงานอย่างเงี้ยครับ เด็กก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่าอ่านหนังสือไม่ได้ก็ทำให้เรียนไม่ทันเพื่อนแล้วก็ ไม่อยากเรียนเบื่อ หลายคนคงจะเจอนะครับนักเรียนเวลาเขาอ่านไม่ได้ทำงานไม่ได้เขาจะเบื่อแล้วก็ในที่สุดก็ไม่อยากเรียนอาจจะหนีเรียนตามมานะครับ เป็นภาระของครูผู้สอนนี่เป็นความจริงนะครับครูจะต้องคอยจ้ำจี้จ้ำไชอยู่ตลอดถ้ามีนักเรียนน้อยก็ สามารถทำได้แต่ว่าถ้าห้องหนึ่งมีนักเรียนเป็น 20-30 รูปอย่างเงี้ยก็คงจะติดตามได้ยากเหมือนกันก็เป็นภาระของครูผู้สอนนะครับแล้วก็ มีผลกระทบต่อตนเองและเพื่อนในห้องก็คือ ต่อตนเองก็อ่านหนังสือไม่ได้นะครับเวลาจบออกไปก็ ไม่รู้จะ ไปสมัครงานหรือว่าไปทำงานอะไรนะครับแล้วก็ฉุดเพื่อนในห้องด้วยสมมติเพื่อนรู้แล้วนะครับแต่เด็กคนนี้อ่านหนังสือไม่ได้ ก็จะต้องรอเด็กคนนี้แล้วทำให้เพื่อนที่ เรียนรู้ได้นะครับเกิดความรำคาญแล้วก็ เป็นการฉุดเพื่อนที่ เรียนรู้ได้ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุแล้วก็เป็นผลนะครับ ส่วนธรรมะที่จะใช้นั่นก็คือใช้อิทธิบาท4นะครับนั่นก็คือ ฉันทะความพอดีหรือความพอใจ วิริยะก็คือความเพียรนะครับก็โยงมาถึงนักเรียนที่อ่านหนังสือน้อยเราก็จะใช้ ความเพียรก็คือให้นักเรียนอ่านหนังสือให้มากๆมีความขยันนะครับแล้วก็จิตตะคือ ความคิดหรือความตั้งมั่นนะครับ ก็จะโยงไปให้นักเรียนที่ ไม่ตั้งใจเรียนให้มีความคิดมีความตั้งมั่นนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือวิมังสาความไตร่ตรอง ก็คือเมื่อเรียนแล้วก็ต้องคิดพิจารณาไตร่ตรองก็น่าจะช่วยได้ทางหนึ่งนะครับก็ขอนำเสนอเอาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
สาธุ